ยังอยู่ที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์ค่ะ อันนี้ค้นหากันนานมากนะคะ ก็คือหินอ่อนดำขอบทองค่ะ อันนี้หรูหรามากเป็นที่ต้องการในตอนนี้นะคะ เพราะว่าแต่งบ้านช่วงนี้ก็จะเป็นทรงนี้เนาะหินอ่อนขาวหินอ่อนดำนะคะ หินอ่อนดำขอบทองค่ะสี่ประตูไม่เล็กไม่ใหญ่มากค่ะ อยู่ที่ความกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรค่ะ ด้านหน้ามีลิ้นชักหน้าค่ะ สามารถเก็บของได้สะดวกสบายชักลิ้นชักออกมานะคะท่านจะเห็นว่าลิ้นชักเนี่ยเลื่อนง่ายมากนะคะเลื่อนง่ายมากนะคะอ่ะด้านในค่ะนะคะ มีกลอนล็อกเรียบร้อยนะคะ เปิดมานะท่านจะเห็นว่าเอ่อเนี่ยค่ะ มีกลอนประตูล็อกให้ด้วยนะคะ สามารถล็อกได้อ่ะด้านในค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เก็บของได้เยอะนะท่าน อันเนี้ยท่านจะเห็นว่ามือที่ท่านทะลุถึงกันเนี่ยแบบเนี้ยมันจะสามารถเก็บของได้จำนวนมากนะคะแล้วสามารถวางแขวนเสื้อผ้าตัวยาวพวกนี้ได้เลยนะคะ ชุดแสกชุดเดรสได้หมดเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะคะอ่ะในราคาบ้างค่ะ หกพันห้าร้อย บาทแพงไหมคะไม่แพงนะส่งตรงจากโรงงานค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่รับมัดจำไปส่งแล้วค่อยเก็บเงินค่ะ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ